สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรม Microsoft Teams กันนะคะ โดยเราจะใช้โปรแกรมนี้นะคะในการจัดการประชุม สัมมนา หรือว่าการเรียนออนไลน์ที่เป็นกลุ่มได้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่ตัวโปรแกรมได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเข้ามาในตัวโปรแกรมนะคะ สำหรับคนที่มีอีเมลแล้วก็เคยใช้งานโปรแกรมนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีแท็บขึ้นให้เราสามารถคลิกได้เพื่อเข้าสู่ระบบได้ทันทีเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีสามารถคลิกตรงบัญชีอื่น หรือลงทะเบียนใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับเราที่มีบัญชีอยู่แล้วเราก็จะคลิกตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ทีมนะคะ ก็คือห้องเรียนต่างๆ แล้วก็ตรงกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนทั่วไปนะคะ ที่เราได้เป็นสมาชิกอยู่ ตรงนี้นะคะ งานได้รับมอบหมาย ก็เวลามีงานในห้องเรียนต่างๆนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายทั้งหมดก็จะมาอยู่ในหัวข้อนี้นะคะ โดยที่เราสามารถเช็คได้ค่ะว่ามีงานไหนที่ได้รับมอบหมายแล้ว งานไหนที่เราส่งไปแล้ว หรือว่างานที่เรายังทำแล้วก็ยังไม่ได้ส่งนะคะ โดยถ้าหากว่าเลยกำหนดไปก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เลยกำหนดเวลา หรือว่าถ้ายังไม่เลยกำหนดก็จะขึ้นเวลาครบกำหนดตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถคลิกเพื่อที่จะส่งงานได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของทีมกันค่ะ ในส่วนของทีมก็คือห้องเรียนของพวกเรานะคะ โดยเราได้ทำ เอ่อ ตัวห้องเรียนทดสอบเพื่อให้เราลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ โดยเมื่อเราคลิกเข้ามาในห้องเรียนแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย ตรง Channel นี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนรายวิชาต่างๆ ที่เราสามารถสร้างได้ค่ะ อย่างเช่น เอ่อ เราต้องการสร้างรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือว่าภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะแยกเป็นหมวดหมู่รายวิชาได้ค่ะ โดยหน้าของแต่ละรายวิชานะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าต่างแบบนี้ค่ะ จะอยู่ในหมวดของโพสต์นะคะ โดยการโพสต์เนี่ยเราสามารถ เอ่อ ที่จะ list การบ้านหรือว่า เอ่อ แบบสอบถาม หรือการชี้แจงต่างๆ เพื่อให้สมาชิกในห้องเรียนได้เห็นโพสต์ต่างๆนะคะ ในส่วนของไฟล์ก็คือการแนบสไลด์สอน สไลด์บรรยาย หรือว่าเอกสารประกอบบทเรียนต่างๆนะคะ โดยเราสามารถอัปโหลดเป็นไฟล์โฟลเดอร์ หรือว่าอัปโหลดเป็นตัวเอกสารทันทีได้เลยนะคะ กลับมาที่ส่วนของโพสต์นะคะ โดยถ้าหากเราต้องการจัดการประชุม เราก็สามารถคลิกตรงการประชุมตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาตรงในส่วนของการประชุมแล้วนะคะ เราก็จะสามารถตั้งชื่อการประชุมได้ตรงนี้ค่ะ แล้วต่อมาก็คือการตั้งค่าเสียงนะคะ เราจะใช้เสียงของคอมพิวเตอร์ก็คือใช้ไมโครโฟนและลำโพงของเราเองนะคะ หรือว่าถ้าหากเราจัดการประชุมในห้องใหญ่เราสามารถใช้ระบบเสียงของห้องประชุมได้ค่ะ โดยในการประชุมนี้นะคะ เราก็จะใช้เสียงของคอมพิวเตอร์ของเราเองค่ะ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดปิดไมค์แล้วก็ความดังเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็กดเข้าร่วมในตอนนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรากดเข้าร่วมการประชุมแล้วนะคะ ในกรณีที่เราเป็นคนจัดการประชุม เราจะสามารถคัดลอกลิงก์การประชุมหรือว่าเพิ่มผู้เข้าร่วมการประชุมได้นะคะ โดยอันนี้เป็นการประชุมตัวอย่างนะคะ เราก็จะแนะนำตรงส่วนแท็บต่างๆให้ทราบกันค่ะ โดยแท็บตรงนี้นะคะที่เป็นสัญลักษณ์คนตรงนี้จะหมายถึงว่าสมาชิกหรือผู้ที่เข้าร่วมการประชุมนี้มีใครบ้างนะคะ เมื่อเราคลิกไปเราก็จะเห็นรายชื่อตรงนี้ค่ะว่าใครที่เข้าร่วมการประชุมบ้าง ต่อมานะคะ สัญลักษณ์แสดงการสนทนา ในกรณีที่เราไม่ต้องการเปิดไมค์หรือว่าไมค์เรามีปัญหานะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความลงตรงนี้ เพื่อให้ทุกคนในห้องประชุมสามารถเห็นข้อความของเราได้ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการมีส่วนร่วมในห้องเรียนหรือห้องประชุมนะคะ โดยเราจะยกตัวอย่างการยกมือนะคะ เมื่อเรากดปุ๊บ การยกมือมันจะไปขึ้นในการแสดงผู้เข้าร่วมตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดตรงแสดงผู้เข้าร่วม เราก็จะเห็นได้ค่ะว่าใครคือผู้ที่ยกมือ ใครที่มีคำถามสอบถามอะไรตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะว่าเรายกมืออยู่ เมื่อเราหายสงสัยแล้วเราก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเอามือลงค่ะ สำหรับฟังก์ชันนี้นะคะ คือฟังก์ชันห้องประชุมย่อย ก็คือในกรณีที่เราต้องการแบ่งกลุ่มย่อยของสมาชิกในห้องนี้นะคะ เพื่อการทำงานกลุ่มหรือว่าแบ่งทีมต่างๆนะคะ เราก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันห้องประชุมย่อยตรงนี้ได้ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็คือสัดส่วนเพิ่มเติมนะคะ การตั้งค่าต่างๆ แล้วก็การบันทึก การบันทึกวิดีโอตรงนี้นะคะ จะสำคัญตรงที่ว่าเราสามารถกดบันทึกการประชุมนี้เอาไว้ และเราสามารถย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเปิดกล้อง การเปิดไมค์ปิดไมค์อะไรตรงนี้นะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์ลูกศรตรงนี้นะคะ จะหมายถึงการแชร์เนื้อหา เมื่อเรากดเข้าไปเราจะสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราต้องการจะแชร์เนื้อหาในหน้าจอของเราทั้งหมดไหม หรือว่าเราต้องการแชร์เป็นหน้าต่าง เราสามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าเราต้องการใช้เป็นไวท์บอร์ดของ Microsoft เพื่อทำการสอนหรือทำการแสดงตรงนี้ได้นะคะ และเมื่อการประชุมจบแล้วเราก็สามารถกดตรงปุ่มสีแดงนี่ก็คือการออกนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างการที่สมาชิกจะเห็นห้องประชุมนี้นะคะ นี่ค่ะ สมาชิกในห้องนะคะ สามารถเห็นได้ว่าตรงตอนนี้นะคะ มีการประชุมอยู่ และสามารถกดเข้าร่วมตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเข้าร่วมไปสู่หน้าประชุมของเราตรงนี้ค่ะและเมื่อเราใช้งานโปรแกรม Microsoft Teams เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดออกจากระบบได้จากรูปตรงนี้ค่ะ ลงชื่อออกตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าหรือว่าในกรณีที่เราต้องการตั้งค่าส่วนต่างๆของ Microsoft Teams เราสามารถกดได้ที่ปุ่มจุดสามจุดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดที่การตั้งค่า แล้วก็จะมีการตั้งค่าต่างๆมากมายค่ะค่ะในกรณีที่ตัว Microsoft Teams ของเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราสามารถเปลี่ยนกลับให้เป็นภาษาไทยได้โดยกดที่ปุ่มจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ Setting ค่ะ เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเจอ Language ก็คือภาษานะคะ App Language ก็คือภาษาของตัวแอปว่าเราต้องการให้เป็นภาษาอะไร แล้วก็สามารถกดเลือกได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีภาษาไทยอยู่ตรงนี้ค่ะในกรณีที่แท็บมันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรงตัวแท็บอื่นๆก็จะมีลักษณะเหมือนกับตอนที่เป็นภาษาไทยเลยค่ะ Activity ก็คือการแจ้งเตือนนะคะ Team ก็คือห้องเรียนต่างๆของเรา Assignment ก็คืองานที่เราได้รับมอบหมายนะคะ Assign งานที่ได้รับมอบหมายตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้ งานที่เราส่งไปแล้วมีอะไรบ้าง แล้วก็งานที่เป็นแบบร่างที่เราอาจจะแนบไฟล์ไปแล้วแต่เรายังไม่ได้กดส่งนะคะ ต่อมาเราเข้าไปดูตรงทีมกันค่ะ เมื่อเรากดเข้าตรงทีมนะคะ แล้วก็กดเข้าตรงรายวิชาที่เราต้องการค่ะ โดยรวมก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเราต้องการจัดการประชุมแล้วก็กดที่ Meet นะคะ อ่า ในกรณีที่เราต้องการสร้าง Channel หรือช่องตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกตรงจุดสามจุดตรงนี้ แล้วก็ Add Channel หรือว่าเพิ่มตัว Channel นี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ จะมี Channel ขึ้นเพิ่มตรงนี้ แบบนี้นะคะ จะเป็นห้องเรียนใหม่ เราก็สามารถจัดการประชุมได้เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราเข้าสู่หน้าประชุมนะคะ เราก็จะสามารถตั้งชื่อการประชุมตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็สามารถตั้งค่าเสียงของเราได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะเลือกตั้งค่าเสียงโดยใช้เสียงของคอมพิวเตอร์ของเราเองนะคะ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมนะคะ แล้วเราก็จะเชิญได้เหมือนเดิมเลยค่ะ Copy link หรือว่าจะเชิญผู้เข้าร่วมก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการโชว์สมาชิกในห้องนะคะ การส่งข้อความเข้าไปในห้อง หรือว่าการมีส่วนร่วมในห้องนะคะ อย่างการยกมือ หรือว่าการเอามือลงนะคะ ตรงนี้ breakout room ก็คือการสร้างกลุ่มย่อยนะคะ เหมือนที่เราอธิบายไปก่อนหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ สำหรับการบันทึกวิดีโอ เพื่อให้เราย้อนกลับมาดูได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นการแชร์หน้าจอนะคะ ต้องการแชร์จากจอ หรือว่าต้องการแชร์เป็นหน้าต่าง หรือว่าต้องการทำไวท์บอร์ด หรือทำเป็น PowerPoint ก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะคะ จะมีลักษณะเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าสมาชิกเห็นห้องประชุมก็จะเห็นในรูปแบบนี้นะคะ และสามารถกด join หรือว่าเข้าร่วมเข้ามาในการประชุมได้ค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ของเรา เมื่อการประชุมจบลงแล้วก็กดออกได้เลยนะคะ จบแล้วนะคะกับการแนะนำ Microsoft Teams ของเรา วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ